แพต ชญานิษฐ์เศร้าเพิ่งนัดเจอบีม ปภังกรอาทิตย์หน้าขอโทษที่ไม่เคยบอกสิ่งนี้ ล่าสุดวันที่ 24 มีนาคมนักแสดงสาวแพต ชญานิษฐ์ ชาญสง่าเวชที่ร่วมงานกับดาราหนุ่มบีม ปภังกรในซีรีส์เคว้งได้ให้สัมภาษณ์ในงานบวงสรวงซีรีส์วิวออริจินอลเรื่อง Return Man ยอดรักนักทวงคืนถึงการสูญเสียเพื่อนสนิททั้งน้ำตาว่าตกใจมากค่ะแพททราบข่าวเมื่อวานจากเพื่อนๆและคุณแม่ของบีมเพื่อนไลน์มาบอกในกลุ่มว่าบีมไปสบายแล้วนะตอนนั้นก็ยังนึกว่าเพื่อนแกล้งเลยโทรกลับไปแล้วเพื่อนก็บอกว่าบีมไม่ตื่นขึ้นมาล่าสุดได้เจอกันเมื่อไหร่จริงๆแล้วแพทเพิ่งจะนัดกินข้าวกับบีมอาทิตย์นี้เองก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วบีมก็ติดถ่ายงานด้วยเลยแบบตกใจมากยังนั่งคุยกับตัวเองเลยว่าบีมมึงเบี้ยวนัดกูนะแล้วมันจะมีช่วงที่บีมไปถ่ายซีรีส์ ไทยเคปเรสคิวภารกิจ <coughs> ไทยเคปเรสคิวภารกิจกู้ชีวิตถ้ำหลวงเขายังพูดกับเราอยู่เลยว่างานนี้เป็น masterpiece ของเขาเลยนะให้คอยดูเพิ่งนัดกันว่า ถ้าหนังออกเดี๋ยวไปดูกันอย่างนั่งคุยกันเล่นๆอยู่เลยว่าอยากได้ดอกไม้อะไรแต่ก็แบบไม่ได้เกิดขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวก็จะไปดูค่ะร้องไห้หนักเลยไหมเมื่อคืนคุยกับเพื่อนก็นั่งร้องไห้กันอยู่เพื่อนทุกคนที่รู้ข่าวก็ตกใจมากและเสียใจกันจริงๆมันมีอะไรอีกหลายอย่างมากที่อยากทำด้วยอยากไปด้วยอยากคุยกับเขาอย่างที่บอกว่าเพิ่งจะคุยกันเองว่าเดี๋ยวเจอกันนะอยากทำงานด้วยกันอีกกำลังจะนัดกินข้าวกันเลยมันก็แบบไม่ตื่นขึ้นมาแล้วความน่ารักของเพื่อนคนนี้ถ้าทุกคนได้รู้จักก็จะรู้เลยว่าใครๆก็รักบีมเขาเป็นคนที่ไนซ์มากหัวใจสุดๆและเป็นคนที่สู้มากเลยสู้มาโดยตลอดไม่รู้จะพูดยังไงเลยอีกอย่างบีมเป็นคนแข็งแรงเป็นคนออกกำลังกายเป็นคนสนุกสนานเป็นคนที่เพื่อนๆจะขาดเขาไม่ได้คิดว่าเพื่อนทุกคนที่รู้จักบีมก็จะตกใจมากๆที่บอกว่าบีมเป็นคนสู้เขาสู้ยังไงบ้างเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากเขาเป็นนักแสดงที่แพทรู้สึกว่าทำงานหนักและตั้งใจเป็นอันดับต้นๆตั้งแต่แพทเคยร่วมงานมาเลยความในใจที่อยากจะบอกเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายคือมันแบบจริงๆอยากขอโทษมันที่เราเป็นแบบคนปากหนักมาโดยตลอดไม่เคยชมมันเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนเก่งมากมันชอบถามตลอดว่ามันทำงานเป็นยังไงเราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาจริงๆมันเป็นคนเก่งมากนะมันทำได้ดีแล้วมันก็ทิ้งสิ่งดีๆได้งานศิลปะดีๆได้ทำงานศิลปะดีๆไว้บนโลกนี้แล้วเลยรู้สึกผิดที่ปากหนักทำไมก็ไม่รู้ถึงไม่ยอมเอ่ยชมมันสักทีแพทกล่าวทิ้งท้ายทั้งน้ำตาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ